รองอธิบดีกรมการแพทย์เผยกรณีคลัสเตอร์ซุ้มยาดองขายเหล้าเถื่อนผสมเมทานอลมีผู้ป่วย ยี่สิบเจ็ด คนและในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกสิบเจ็ด นพ.ไพโรจน์ สุรัตนวนิชรองอธิบดีกรมการแพทย์พร้อมด้วยนพ.เกรียงไกรนามไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระตนีราชนเจ้าหน้าที่ตำรวจจากบกนสามและสนบางชันร่วมประชุมติดตามคดีจากกรณีคลัสเตอร์ซุ้มยาดองขายเหล้าเถื่อนผสมเมทานอลส่งผลให้คนที่กินเข้าไปเกิดอาการเป็นพิษต้องนำส่งโรงพยาบาลโดยข้อมูลล่าสุดวันนี้พบผู้ป่วย ยี่สิบเจ็ด คนและในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย นายแพทย์ไพโรจน์กล่าวว่าจากจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดนี้แบ่งเป็นผู้ป่วยวิกฤต สีแดง จำนวน สิบสาม รายผู้ป่วยเร่งด่วน สีเหลือง สาม รายและผู้ป่วยไม่เร่งด่วน สีเขียว เก้า รายโดยในจำนวนนี้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์หนึ่งรายและที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าอีกหนึ่งรายซึ่งทั้งหมดนี้เดินทางมาติดต่อคัดกรองเพื่อเข้ารับการรักษาด้วยตัวเองและบางส่วนเป็นผู้ป่วยที่เจ้าหน้าที่ไปซีและพื้นที่เสี่ยงในส่วนของผู้ที่อาการต้องสงสัยรายอื่นประกอบกับอยู่ในจุดที่เป็นคลัสเตอร์ที่ทางกรมสรรพสามิตได้ประกาศเตือนออกไปในพื้นที่ หก เขต สิบแปด ร้านก็ยา ก่อให้รีบมาคัดกรองเพื่อทำการรักษา สำหรับการประชุมในวันนี้ในส่วนของการดูแลให้การช่วยเหลือเบื้องต้นได้รับการประสานจากโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทั้งโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และโรงพยาบาลสิรินธรให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการถ่ายเทผู้ป่วยวิกฤตแล้ว ส่วนเรื่องการดำเนินการตัดตอนแหล่งผลิตและแหล่งจำหน่ายทางบกนสามได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจระลงพื้นที่สอบสวนรวมกับกรมสรรพสามิตและกรมควบคุมโรค นายแพทย์ไพโรจน์เปิดเผยอีกว่าสำหรับผู้ป่วยทั้งหมดที่เข้ารับการรักษาพบว่าเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในเขตมีนบุรีหนองจอกและคลองสามวาซึ่งทุกคนมีประวัติเคยดื่มสุราเถื่อนในพื้นที่ดังกล่าวส่วนประชาชนที่เคยดื่มสุราเถื่อนหรือเคยดื่มในร้านที่เป็นจุดเดี่ยงที่เคยออกประกาศไป สิบแปด ร้านแล้วพบว่ามีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนและสายตาพร่ามัวสามารถเข้ารับการตรวจได้ที่โรงพยาบาลใกล้เคียง โดยในผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการออกฤทธิ์ช้าโดยจะออกฤทธิ์หลังจากดื่มไปแล้ว ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง โดยปกติจากการกลั่นสุราจะพบเมทานอลขึ้นบ้างเล็กน้อยไม่เกิน หนึ่งพัน พี พี เอ็ม parts per million แต่จากการตรวจสอบแหล่งผลิตโรงงานในซอยกาญจนา ยี่สิบห้า พบว่ามีระดับเมทานอลสูงถึง หนึ่งแสน พี พี เอ็ม ซึ่งที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยปีหนึ่งจะมีผู้ป่วย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย รายซึ่งส่วนใหญ่เป็นสุราธรรมชาติชาวบ้านต้มกลั่นกันเอง ส่วนผลของส่วนประกอบอย่างละเอียดของสุราเถื่อนอยู่ระหว่างการตรวจสอบของศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งผลน่าจะออกมาใน หนึ่งถึงสอง วันนี้